วัสดีครับ ตอนนี้มีขบวนรถธรรมดาที่ 261 กรุงเทพอภิวัฒน์สวนสนประดิพัทธ์เข้าจอดที่สถานีชะอำนะครับ
ยืนจะได้ทันไง
วันนี้ทำมาได้หัวจากเอาซ่อมหมายเลข 4 4 4 1 4304 ครับ ขออภัยครับ 4307 ครับ ก็ออกนะครับ
กำลังจะไป กำลัง
มีตู้กวีนแลนด์ด้วยนะครับ ก็ไปนะครับ นี่นะคะผมอยู่ที่สถานีรถไฟชะอำนะครับตอนนี้ โหเสียงกระหน่ำของอัลสตอมสุดยอดเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ